คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดราชการนะคะแต่ว่าท่านรองนายกภูมิธรรมก็ไม่หยุดค่ะเดินทางไปที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแน่นอนว่าท่านยังคงเกาะติดเรื่องราวของการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างต่อเนื่องซึ่งวันนี้นะคะท่านก็ให้สัมภาษณ์มาตอนหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยเมียนมาเขาบอกว่าเขาจะไม่มีการส่งสินค้าไม่มีการค้าขายข้ามแดนกันคือท่านภูมิธรรมท่านบอกว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาของเมียนมาส่วนของเราเนี่ยก็ต้องดูแลคนบ้านเราก่อนแล้วก็ในเรื่องของการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตตอนนี้ก็กำลังเป็นไปได้ดีนะคะก็สามารถลด
ค่ะ
มาตรการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็สามารถลดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปได้ระดับหนึ่งซึ่งท่านก็บอกว่าท่านก็เริ่มพอใจแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตัดอย่างต่อเนื่องค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ รวมถึงเรื่องของการซีลทั้งชายแดน แล้วก็มีการตรวจสอบนอมินีที่มีคนสัญชาติต่างประเทศเนี่ยนะคะมาขอถือหุ้นหรือว่ามาจดเป็นบริษัทในประเทศไทย
ค่ะ
คือเรื่องของการเป็นนอมินีเนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นการป้องกันอีกทางหนึ่งในเรื่องของการเข้ามาในไทยในการทำกระทำที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการขจัด call center ตอนนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าท่าทีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสถานการณ์บ้านเราเอง หรือว่ากำจัดจีนเทาเนี่ยดูเหมือนว่าบางอาคารบางพื้นที่จะมีการโละจีนเทาออกไปได้ในแขนงหนึ่งแล้วแต่ก็ต้องยอมรับแบบนี้คุณผู้ชมเหมือนว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยก็มีการรายงานนะคะว่าหายจากตรงนี้ไป
ค่ะ
แต่ก็กระเถิบไปอีกประมาณ10
ค่ะ
กิโลเมตรนะคะ ก็ไปตั้งรกรากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเบรกแรกเราจะมาพูดถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งท่าทีในเรื่องของการสกัดกั้นรวมถึงเรื่องของการปราบปรามเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยมีการช่วยเหลือส่งกลับเข้าประเทศไทยนะคะ ประมาณ 260 คนจาก 20 สัญชาติในเมียนมาค่ะ ก็ได้รับการช่วยเหลือมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะประสานกลับประเทศต้นทางด้วย โดยก่อนที่จะส่งกลับประเทศต้นทางค่ะ ก็จะมีการคัดกรองตรวจสอบ คาดว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ 1 เดือน หลังจากนั้นก็จะส่งกลับประเทศต้นทางทันทีนะคะ เรื่องนี้เนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าไม่ได้มีการตั้งศูนย์อพยพในไทยนะคะ รวมถึงอีกแขนงหนึ่งอีกเซตหนึ่งเนี่ยยังคงมีเหยื่ออีกประมาณ 7,000 คนรอการปล่อยตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชม เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ เวลาประมาณ 16 นาฬิกากองกำลัง DKBA ค่ะนำตัวชาวต่างชาติ ซึ่งเข้าข่ายว่าจะเป็นเหยื่อค้ามนุษย์จำนวน 260 คน แบ่งเป็นชาย 221 คน หญิงอีก 39 คนจากทั้งหมด 20 สัญชาตินะคะ อย่างเช่นเอธิโอเปียเนี่ยมากสุดถึงประมาณ 138 คน รองลงมามีฟิลิปปินส์ อินเดีย บราซิล เนปาล เคนยา ปากีสถาน และบังคลาเทศ อยู่ที่เมืองใหม่โกไซของเมียนมา มาส่งที่ท่าขนส่งสินค้าเอกชนในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก จากนั้นทั้งหมดได้มีการข้ามฝั่งมายังไทย โดยมีทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนู ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดตากมารับตัว แล้วก็นำตัวขึ้นรถบรรทุกที่เตรียมไว้ 10 คัน ก่อนที่จะนำทั้งหมดนั้นเดินทางมาต่อที่บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอพบพระ เพื่อตรวจสอบจำนวนและคัดกรองคัดแยกนะคะว่ามีผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์หรือไม่อย่างไร โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและด่านตม.ตากมาร่วมทำงานด้วย ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนำตัวทั้งหมดไปที่มณฑลทหารบกที่ 310 วิทยาลัยเกษตรตาก และกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนตาก เพื่อเข้าสู่กลไกการส่งต่อระดับชาตินะคะ เพื่อให้การช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายหรือว่า NRM ต่อไปค่ะ
ส่วนทางด้านของท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนี้ท่านก็ลงพื้นที่ไปที่ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อไปติดตามยุทธการอารัน 68 Seal Border สกัดกั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือท่านยืนยันว่าชาวต่างชาติที่ถูกส่งตัวเข้ามาในไทยตามที่ทางเมียนมาประสานมาเนี่ยจะมีการตรวจสอบก่อนที่จะส่งกลับประเทศเป็นผู้เสียหายว่าคือต้องตรวจสอบต้องมีการสอบถามกันก่อนว่าเป็นผู้เสียหายที่ถูกหลอกมาจริงๆและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือหลายท่านเนี่ยตั้งคำถามนะคะเพราะอย่างที่บอกไปว่าประมาณ 20 สัญชาติได้ทีนี้บางคนเนี่ยก็จะมีคำถามขึ้นมาว่าจะเอามาอยู่ที่ไทยก่อนหรือเปล่าจะเอามาตั้งศูนย์อพยพเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวต่างชาติทั้งหมดเนี่ยที่ไทยก่อนหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนก็กังวลคือวันนี้ท่านบอกนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการประสานทางสถานทูตเนี่ยทุกประเทศไว้หมดแล้วเดี๋ยวจะทำการสอบสวนก่อนว่าถูกหลอกมาจริงหรือไม่แล้วก็จะส่งกลับประเทศได้ทันทีค่ะท่านยืนยันนะคะว่าไม่มีการตั้งศูนย์อพยพแล้วก็จะมีการส่งกลับประเทศต้นทางโดยทางเมียนมาเองจะส่งรายชื่อแล้วก็พาสปอร์ตซึ่งนอกเหนือจากจีนแล้วก็มีประเทศอื่นๆที่สถานทูตต่างๆเนี่ยติดต่อเข้ามาเพื่อให้ประสานช่วยเหลือและดูแลคนของตัวเองด้วยคาดว่าจะใช้เวลาตรวจสอบเนี่ยทั้งหมดประมาณ3สัปดาห์หรือว่าไม่เกิน1เดือนเดี๋ยวไปฟังท่านรองภูมิธรรมพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ
ผมพูดชัดเจนแล้วครับว่าเราจะไม่ตั้งศูนย์อพยพนะครับ ส่งเข้ามาแจ้งเรามาเราแจ้งประเทศเจ้าของนะครับเขาตรวจสอบกันเวลาเขาส่งมาส่งในรายชื่อมีพาสปอร์ตมีหน้าอะไรทั้งหมด นะครับเราก็ส่งประเทศเจ้าของตอนนี้ นอกเหนือจากจีนเนี่ยทางประเทศ ในภูมิภาคต่างๆเนี่ยจริงๆไม่ใช่เพิ่งติดต่อนะครับสถานทูตเขาติดต่อเรามานานแล้วว่าเขาได้รับทราบว่ามีข้อมูลมีคนของเขาที่มีปัญหานะครับแล้วก็เราก็ประสานอยู่เพราะเขาไม่มีทางที่จะติดต่อตรงได้นะครับเราก็บอกว่าเราก็พยายามทำให้ได้คนเมื่อไหร่เราแจ้งสถานทูตเขาก็จะมาเคลียร์นะครับบางส่วนเขาก็ ที่เขาเคลียร์เองก็มีนะบางส่วนเขาก็ไปจ่ายเงิน ให้ญาติญาติเขาก็ไปจ่ายเงินอะไรไถ่ตัวกันมา อันนั้นเราก็พอทราบข่าวบ้าง แต่ว่าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอื่นใดเขาก็มาประสานงานแล้วก็เขาตรวจสอบเรียบร้อย ทั้งหมดเวลาเข้ามาถึงเราเนี่ยเราเอาเข้าหนึ่งก็คือต้องมีประเทศเจ้าของพร้อมจะรับ อันที่สองก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยเราขอเข้ากระบวนการตรวจสอบของเราก่อน นะครับ ซึ่งกระบวนการตรวจสอบเนี่ยถ้าตรวจเช็คว่าไม่มีส่วนเกี่ยวพันกัน แล้วก็ถูกหลอกลวงมาเนี่ยอันนี้เราก็จะคืน
คือกลุ่มแรกเนี่ยคุณผู้ชมเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมี 260 คน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่ามีรายงานว่าเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยยังมีอีกประมาณ 7,000 คนที่รอการปล่อยตัวนะคะ จึงมีการย้ำมาตรการเรื่องของการช่วยเหลือประสานเอกอัครราชทูตต่างๆ เพื่อให้มารับตัวโดยตรงด้วย ไม่ให้มีการตกค้างอยู่ในพื้นที่จังหวัดตากนะคะ ก็จะประสานประเทศปลายทางให้มารับตัวกลับโดยตรง แล้วก็พูดคุยกับทางสถานเอกอัครราชทูตต่างๆ หากว่าประเทศใดที่มีจำนวนมากเนี่ยก็จะให้เครื่องบินเนี่ยมารับทีเดียวนอกจากนี้ยังมีรายงานนะคะว่ากรณีที่มีการตามล่ากลุ่มหลอกลวงนักแสดงชาวจีนที่คุณผู้ชมจำได้ก็คือคุณสิงสิงนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเดินทางมาแล้วก็มาหยุดที่อำเภอแม่สอด
ค่ะ
แล้วก็หายไปอยู่ที่เมียนมา แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือกลับมาเนี่ยนะคะ คือตัวของคุณซิงซิงเองเนี่ยก็มีการโดนหลอกลวงให้ไปทำงานอยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วสามารถจับกุมตัวได้สำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ไม่ใช่แค่ทางแก๊งหัวหน้าแก๊งก็โดนจับกุมตัวเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีการส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งผลสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ มาจากมาตรการซีลชายแดนและการประสานงานในทางปฏิบัติด้วย ซึ่งทางการจีนได้ขอบคุณไทยที่ใช้มาตรการนี้แก้ไขปัญหาอย่างได้ผล และเตรียมที่จะมารับพลเมืองที่ถูกหลอกกลับไป รวมถึงจะรายงานนายกรัฐมนตรีให้ทราบโดยเร็วที่สุดค่ะ
คือ